โอ้ มาอีกแล้ว โอ้
สิ่งเร้าใจ
นี่เหลือกี่คันเนี่ยในร้านอะ
น่าจะสองคัน
สองคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่หนึ่งใช่ปะ
ใช่ อันนี้ก็
แล้วก็คันนี้ก็เข้ามาใหม่อีกหนึ่งนะเพื่อนๆ 48 นะHarley Davidson 48 นะ ปี 2020 ไม่เท่าไหร่คันนี้
หมื่นหน่อยๆใช่
เอ้ยเปิดตรงไหนวะ ตรงนี้ โอ้โห จะไปบิดอะไรตรงนั้นนะ13,000หรอ
ใช่ 13,000 กิโล
โอ้โหเท่ๆเลยนะเพื่อนๆ ขายดีมาก เดือนนี้ขาย 48 ดีมากนะ แล้วก็เลยจัดมาใหม่อีกหนึ่งคันนะนี่ มากระปอกแฮนด์กองแต่งนะ มีพักเท้าคนซ้อนด้วยดูเบาะดิ เบาะนี่ซ้อนได้นะ
อืม
แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะ ก็ไปหาเปลี่ยนกันได้เลยนะเพื่อนๆ โอ้โห คันนี้นะ ราคาก็เบาเบานะ
เท่าไหร่
499,000 บาทเท่านั้นเอง โอ้โห ได้แบบขับ 48 แบบเท่ๆแบบนี้เลย โอ้โห
อืม
สวยมากนะดุดันด้วย นะเพื่อนๆ 499,000 บาท ใครสนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์โทรมาได้ที่เบอร์ 0902958183 หรือจะเข้ามาดูรถที่ร้านแซกวัยรุ่นทำกินก็ได้นะเพื่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ